สวัสดีทุก two สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา พาทุกคนนะครับไปดูโปรแกรม Cubase ห้า นะครับ แต่ว่าเป็นตัวอัปเดตนะครับ เป็น ห้าจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ สำหรับใครที่มือใหม่สุดๆเลยนะครับ หรือว่ามือเก่านะที่ใช้ ห้า มาแล้วเบื่อหน้าตา ตอนเปิด Project Assistant ขึ้นมานะครับ ตอนนี้หน้าตาถ้าเป็นตัว ห้า ตัวหลักเฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้พอเราอัปเดตปุ๊บมันก็จะมีโหมดให้เรานะครับ Record Acoustic Vocal Score นะครับ มันก็จะมีสกอร์เวลาเราทำไปสอนนักเรียนอะไรเงี้ย วงโยธวาทิตอะไรเงี้ยเราก็สร้างสกอร์ได้นะครับ Production นะครับ ก็จะมี มันก็สร้างโปรเจกต์มาให้เราไปเรียนรู้นะครับ Blue Lock อะไรเป็นไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ Mastering นะครับสำหรับใครที่ cover เพลงเสร็จอัดเสร็จนะครับ แต่เราไม่มีความรู้ไม่มี อะไรเลยนะครับ เกี่ยวกับการ Mastering ไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าอยากให้เพลงมันดังให้มันดีเราก็เข้ามาที่โหมดตรงนี้ได้ครับ มันก็ใส่ปลั๊กอินให้เราแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่า ซาวที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้ครับ โอเค นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมมี ตัวอัปเดตนะครับ แจกฟรีนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ใครที่ใช้ ห้า อยู่ก็ นำไปกดติดตั้งอัปเดตได้เลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีส่วนเสียหายใดๆนะครับ แค่หน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันเพิ่มมาแค่นั้นเองนะครับ ไม่ทำให้เซฟงานเราหายอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรง Record ก่อนนะครับ ปั๊บ คลิกเข้าไปดูตรง Record นี้ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้มันเป็นแค่ Input MIDI อะไรเฉยๆนะ อ่า นะครับ เปิดเข้ามาครับ มันก็จะมี track กีตาร์เป็น mono ให้หนึ่ง track track ร้องให้หนึ่ง track มันก็จะ ใส่ปลั๊กอินมาให้เราเป็น คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ คอรัสนะครับ ให้เสียง ส่วนเสียงร้องนะครับ มันให้ คอมเพรสเซอร์มานะครับ แล้วก็ไป อี คิว อะไรเพิ่มก็ แล้วตามแต่เรานะครับ อันนี้ผมทำใน Windows สิบเอ็ด นะ พอดีเพิ่งลง Windows ใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู อันต่อไปครับ ต่อไปนี่เป็นสกอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูของ Beethoven เลย ไม่รู้ว่าเขาให้ อะไรมาหรือเปล่า ไม่ต้องสนใจตรงนี้นะครับ อ๋อเนี่ย ก็จะเป็นหน้าสกอร์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไม่มีโน้ตนะ เพราะว่า มันไม่มี มิดี้ตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ ดูแค่นี้ ดูแค่ว่ามันให้สกอร์ขึ้นมาเฉยๆ แค่นั้นพอ Production อ่ะ มาดู Production มาดู Blue Lock กันครับ เอามาดู Electronic Production ดูครับ อืม ไม่รู้ มาดูว่าเขาจะทำ เขาสร้างอะไรไว้ให้ เดี๋ยวมาดู อ่า เช็ค Output ก่อนนะครับ Output นะฮะ อ่า อ่ะเขาก็จะเขียนมาให้เราเรียนรู้นะครับ เวลาเขียนกลอง อิเล็กทรอนิกส์เขียนยังไงอะไรเงี้ยเราก็มาศึกษาได้นะครับ ถ้าเป็นกลองพวกล็อกหน่อย แล้วก็ไปที่ไอ้หน้าล็อกเมื่อกี้นะครับนี่ไปโหมดแต่ละโหมดนะครับก็จะเขียนนู่นนี่มาให้เราได้ศึกษานะครับเมทัลก็มีนะครับ ต่อไปเป็นหน้าต่าง Mastering นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อ่านะครับ มาดูว่าเขายัดอะไรมาให้บ้าง มาดูหน้าต่าง Stereo Out นะครับ กด เอฟ สาม Mixer ขึ้นมา กดอืมอ่ะนะครับ ตรง Stereo Out ตรงช่อง Mastering นะครับ Plugin Mastering มันก็ให้อะไรมาเนี่ย Stereo อะไรสักอย่างนะครับ เป็น Image หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ให้ Compressor มานะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆ ถ้าเราจะทำงานแบบปกติก็มาที่ More นะครับ กดที่ Default หรือ Empty ก็ได้นะครับ กดเลยนะครับ แล้วก็สร้าง track อะไรพวกนี้ปกตินะครับ plug อง plug in ก็มีมาให้ครบนะครับ แต่เป็นของ Steinberg เองนะครับ ถ้าใครอยากลงเสริมพวก Fab Filter อะไรก็ไปซื้อไปโหลดมาลงกันเพิ่มนะฮะ จริงๆ Cubase เขาให้มาครบนะครับ ใครที่ใช้ Cubase ห้า ก็สามารถจบงานได้ครับ Reverb นี่ใช้ได้ดีเลยครับของ Cubase ห้า <laughs> Compressor De-esser Limiter มีมาให้ครบนะครับ บางคนถามว่า Plugin ให้ครบไหม บางคนแบบไม่รู้เรื่องเนาะ ไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ ก็ผมเคยอธิบายไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้ Plugin มันไม่มีคำว่าครบไม่ครบหรอกครับ เพราะว่า Cubase เขาให้มาครบอยู่แล้ว เราอาจจะหมายถึงว่าเราอยากได้ของ Waves อะไรเงี้ย คิดว่า Cubase จะแจกมาให้แถมให้ไหมไม่ใช่นะครับ มันก็เหมือนเราแต่งรถนะ เราก็ไปซื้ออะไหล่ยี่ห้ออื่นมาเพิ่มเติมแต่งเอานะครับ มันก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ อยากได้โปรแกรม Plugin อะไรเราก็ไปหาซื้อหาโหลดนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจอยากรู้ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยอ่ะอย่าลืมไปดาวน์โหลดนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ก็ไปกดเข้าไปอ่านดูแล้วก็ดาวน์โหลดตัวอัปเดต ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ไปใช้กันฟรีๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำทุกคนประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาให้ความรู้สำหรับมือใหม่อีกรอบนึงนะครับ การใช้ Cubase ห้า เบื้องต้นนะครับ กลับไปเริ่มใหม่เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ สวัสดีครับ